วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายภพภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้กำหนดแผนดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ ตามแผนบูรณาการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ใช้ชื่อการรณรงค์ว่า ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในทุกมิติประกอบด้วย มาตรการ ห้า ด้าน ได้แก่มาตรการด้านการบริหารจัดการ มาตรการด้านลดปัจจัยเสี่ยง ด้านถนน และสภาพแวดล้อม มาตรการลดปัจจัยเสี่ยง ด้านยานพาหนะ มาตรการด้านผู้ใช้รถอย่างปลอดภัย และมาตรการด้านการช่วยเหลือหลังเกิดเหตุ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เช่น ตั้งด่านชุมชนทุกพื้นที่ ใช้เครื่องมือควบคุมความเร็ว ตรวจสภาพรถโดยสาร รถบริการ รถสาธารณะ รวมทั้งผู้ขับขี่ ตั้งเป้าเกิดอุบัติเหตุไม่เกิน แปด ครั้ง เสียชีวิตไม่เกิน สาม ราย และบาดเจ็บไม่เกิน แปด รายโดยแบ่งการดำเนินการออกเป็นช่วงรณรงค์และประชาสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงควบคุมเข้ม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงหลังควบคุมเข้มข้น เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ สาม ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด